พี่ไม่ต้องห่วงนะคะเชิญนะคะนั่งพักผ่อนพระพุทธนะคะ เชิญเปลี่ยนทูปแป้งพักผ่อนด้านหลังพระพุทธก่อนนะคะ
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ ผมพี่ทินนะฮะ วันนี้พี่ทินพามาตะลุยที่วัดเขาชำห้าน มาขอเลขเด็ดที่ไอ้ไข่ จะได้เลขเด็ดเลขโดนเลขอะไร ไปชมกันเลยครับไป โหพอขึ้นมายอดเขานะครับ บรรยากาศดีมากเย็น โหโคตรดีทะเลสวยมากเลยครับ
ไหว้แล้วไม่ด่วนไปไหนเชิญนะคะ นั่งพักผ่อนก่อนนะคะนั่งพักผ่อน
อันดับแรกนะครับพอขึ้นมาครับ
ด้านหลังพระพุทธก่อน
สักการะบูชาพระพุทธก่อนนะครับผม
ด้านบนก็อากาศดีนะคะเชิญนะคะ มาแล้วนะคะ อากาศเราดีมากเลยนะคะ ไม่มีฝนนะคะ เชิญนะคะ เชิญทุกคนนะคะ ใครไม่มีธูปตัวเลขมาด้านล่างไม่ได้ให้มาเชิญนะคะ ด้านบนเรามีเปลี่ยนให้นะคะ เรามีเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตามศรัทธานะคะไปจุดได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เรามีที่ให้จุดนะคะ เชิญไปจุดที่บ้านก็ได้นะคะ เอากลับไปจุดที่บ้านก็ได้นะคะใครอยากได้เชิญนะคะ เรามีให้เปลี่ยนด้านนี้นะคะ ต้องไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะไม่ต้องถือขึ้นไปข้างบนนะคะข้างบนเดินไปตัวเปล่าๆนะคะ เรามีธูปให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างนะคะ เชิญนะคะ เชิญได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ด้านล่างเรียบร้อยเชิญด้านบนนะคะ ด้านบนเรามีพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ขึ้นไปขอพรกันนะคะ ไปไหว้ขอพรนะคะ มีเจดีย์เก่าสมัยรัชกาลที่3นะคะ ด้านข้างเรามีพระแก้วมรกตนะคะ มีพระประจำวันนะคะ พระประจำวันนะคะ ใครอยากจะตักบาตรพระประจำวันก็เชิญนะคะเชิญนะคะ เดินขึ้นไปอีกนิดเดียวนะคะ ขึ้นไปถึง200 เมตรค่ะนะคะไปถึง200 เมตรนะคะ เดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ราบนะคะ แล้วก็เดินตรงไปนะคะ เราจะเห็นบันไดนะคะ เรามีบันไดทั้งหมด60กว่าขั้นนะคะ ได้แต่ว่า60กว่าขั้นนะคะ ยังไม่เคยขึ้นไปนับเลยนะคะ ว่าทั้งหมดมันมีกี่ขั้นนะคะ เดี๋ยวจะต้องลองขึ้นไปนับดูหน่อยนะคะ ไม่บอกญาติโยมไม่ถูกนะคะ ทั้งหมดมัน60กว่าขั้น แต่ไม่รู้มันฝ่าเท่าไหร่นะคะ เชิญนะคะ67 ขั้นนะคะหลานชายไปนับมาแล้วนะคะ ทั้งหมด67 ขั้นนะคะ ขึ้น67นะคะ 69นะคะ เปลี่ยน หลานนับหลงนะคะ คุณ น้องชายไปนับมา69ขั้นนะคะ ได้จะขึ้น
ประชาชนนะครับ มากันเยอะมากเลยครับ ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ คนยังเยอะขนาดนี้ฮะ โหคนเยอะมาก คนเยอะมาก
คือแม่ลุกมาตี 5เราจะไปขายหอยหลังนี่ตุกอก แม่ไปไม่รอด เพราะเราออกกำลังเนาะ
มาแล้วครับสามตัวตรงๆที่รอคอยนะครับ มาแล้วครับสามตัวตรงๆนะครับผม
เอาอีกเดียวอีกเดียว เนี่ยลองดูอันนี้ก็อันนี้มันเหมือนกัน
นี่
ได้เลขอะไรมาครับ ขอดูหน่อยครับ โหชัดๆแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Facebook และ YouTube หน้าชอย Channel เพื่อกำลังใจผมทำคลิปต่อไป ใครกดไลค์ กดแชร์ ขอให้ถูกหวยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ